สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะมื้อนี้กะเหมือนเดิมเช่นเคยครับพบกันอีกแล้วครับกะ สิไปหาคุณพ่อเฉวียนล่ะครับแต่ว่า ผมคิดว่าทั้งหาก็ยังฝนตกนี่แหละ ก็คือสิเสี่ยงไปแหละครับเพราะว่านัดกับเล่าไว้เนาะ ตกบ่ตกนั่นก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็ไปเอาเพนียดสองหลังเนาะครับเนาะเพนียดคอนบนเอาไปส่งให้คุณพ่อให้อาจารย์เรียบร้อยครับกะ ยานกคึกกระปุกนึงเมื่อกี้ก็ กลับมาแล้วเราบอกซื้อกาวห่อนไปให้ครับผมก็เลยสิเอากาวห่อนไปให้เราล่ะ นี่ครับ กาวห่อนหาอันครับ แต่ว่าบาดนี้ผมขี่ออกจากปากทางหมู่บ้านมาเนี่ยครับ ฝนตกละ อ่ะจังไหนก็จังรุ่นกันครับ <laughs> ว่าสิเปียกว่าเปียกว่าเปียกก็ฝนละไปพอกันอยู่เฮียนคุณพ่อละบาดเนี่ย ครับก็ฝนตกก็ดีอยู่ครับเดี๋ยวนี้ อากาศก็ดีอยู่ฝนละครับเมื่อใดแดดออกพายุออกฝนละครับเดี๋ยวเขาจะได้ออกป่าบัดเนี่ยช่วงนี้กับภาคเขตเพนียดเลยล่ะกับคุณพ่อ เอาครับเดี๋ยวจัง ไปพอกันอยู่เฮียนคุณพ่อครับบาดเนี่ย ครับผมก็ มาฮอดบ้านคุณพ่อเรียบร้อยครับ กะฝนก็ลิ้นนิดนึง เกือบสิตกแล้วครับแต่ว่าบ่ทันตกดอกตอนนี้บ่เปียกดอกเฮา ครับคุณพ่อเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ สงตั้งอกตั้งใจเฮ็ดแต่
ฝังมุกฝังมุก
ฟังหมู่หยังอีก
จ่อเข้าไปถึงเลยจ่อยากยาก
เห็นอีหยังแล้วนะ ใส่ครับไปเบิ่ง
แต่ให้มัน
คุณพ่อสวัสดีก่อนครับสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยัง
โอ้ก็เฮ็ดเพนียดคือเก่าแล้วครับ
เฮ็ดเพนียดคือเก่าล่ะครับ
ครับกำลังสิเฮ็ดโค้ง เพนียด
ใส่นี่เด้
หลายอันโพด
แม่บาดนี้จักอันนะบาดนี้
อันนี้ก็ใส่บ่
เอาอันนึงอยู่ใส่บุคือวางซั่น ไปโอ้นั่นน่ะ
มัน แล้ว
จากหลังนะพ่อสุดเนี่ย
สุนี่หา
หาหลังโอ้
ไปว่างหันสอง
โอ้ไปว่าหันแล้วสอง สุดนี่อีกห้า เดี๋ยวก็เหลืออีกสามครับเป็น8หลังละตอนนี้มีคิว8คิวครับ8คิวเคลียร์ออกไปแล้วสองก็สิเหลือหก อันนี้ได้อกแล้วหาเฮ็ดอีกอันนึงไว้พอดีพอ
เฮ็ดมันแล้วบ่
นั่งว่าเฮ็ดอีกอันนึงปั๊บเป็น6อันกับชุดนี้ก็อีก6หลังพอดีป่ะเนี่ย ก็สร้างลวดให้คุณพ่ออยู่ครับลวดก็สิเบิด
จะทายเอาเด้อ
ฮะ
จะทายมันหก
อย่าถ่ายมันหกพะนะเอาก็ธรรมดาละเนาะงานเนาะนี่เด้ อุปกรณ์พุ่นนะ <laughs> โอ้นี่ครับมีแต่ค้อนสวยๆงามๆเลยนี่ ทั้งค้อนทั้งอันนี้ครับแต่ว่ามันบ่ทันแห้งปานใดครับเพราะว่าเดี๋ยวคันเฮาใส่โดนๆหรือเฮ็ดโดนๆไปมันก็สิแห้งมันสิเบาก็นี่อยู่แม่นบ่พ่อ
แม่น
ตอนนี้มันหนักอยู่แม่นบ่
ถ้ามันแห้งมันก็บ่ธรรมดา
เด้ โอ้ ตอนนี้ยังหนักอยู่เนาะ
หนักนะถ้ามันน้ำฝนตกใส่จัง
โอ้ฝนตกใส่อีกครับ
<laughs> ซื่นขึ้นมาหลาย
มันก็เลยชื้น ไม่ก็เลยบ่นั่นครับกับพุ่นแล้วเอาไปตากแดดหรือว่าเอาไปไว้จัก พุ่นละเวลาต้องให้เวลาจักหน่อยครับ จังสิแห้งดีว่าซั่น ไม่มันบ่ทันแห้งคักปานใดคุณพ่อว่าพอมันก็ตัดมาใหม่ๆมันก็ค่อนข้างที่สิมีน้ำหนักอยู่ครับถึงลวดก็ใส่ลวดหมูดีเนาะหมูหนา มันก็เลย ออกสิหนักๆจักหน่อยว่าซั่น หลังนึงนี่ใช้เวลาเฮ็ดจักมื้อเนี่ยครับคุณพ่อ
หามือสองหลัง
โอ้หามือได้สองหลังอยู่
นี่
ก็เฉลี่ยสองมือครึ่ง ต่อหลังนึงเนาะ
แม่นประมาณนั้น
ก็สิประมาณสอง
ถ้าบ่ได้ไปต่อนก
ถ้าบ่ได้ไปต่อนก
ถ้าไปต่อนกก็ยืดไปอีก
6 มื้อ
พูดแล้ว
ก็สิเป็นมื้อสามมื้อต่อหลังนึงครับก็เวลาเฮ็ดก็ประมาณนั้น ฝนแห้งมาบ้านเฮาเนี่ย
อ๋อบ่แห้งแหละ
เด้
พอดินนี่แหละมันสิแห้งมื้อนี้แหละหรือเบิ่ง
ครับ
เป็นได ช่างบ้าน
บ่แห้งแต่ในบ้านออกไปทงไปว่าจะไปไต่อึ่งพะนะอยู่ถึงโคกแห้งโคโลอยู่
โว้ยเนี่ย หาเก็บผักติ๋วอย่างดี
นั่นเด้จ๋ากินแต่อึ่งกันเนาะ ผู้หนึ่งว่าสิไปไต่อึ่งเอามาให้พ่อในเด้อว่าซั่นว่าเอาโตไข่ๆพะนะ ไปฮอดโคก เหลียวละเบิ่ง เปียกลงไปสองข้อมือหนึ่งเนาะอึ่งสิออกจังได นี่ครับก็ ชุดนี้คุณพ่อว่าสิเฮ็ดอกไว้7หลังว่าซั่นเอ้ย6หลัง นี่ครับอันเราเฮ็ดไว้แล้ว5แล้วตอนเนี้ยนี่เรากำลังแต่งไว้อยู่เนี่ยก็สิมี5หลังแล้วเราสิเฮ็ดเพิ่มอีกอันนึงก็เป็น6ครับ อีก6ท่านนะครับเนาะที่โทรมาเมื่อวานนี้ ส่วนผู้ใดอาจารย์ท่านใดอยากได้ก็จังว่ากันอีกครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้คุณพ่อเคลียร์ออกไปก่อนเทละน้อยก่อนเดี๋ยว ก็เหลืออยู่6หลังว่าซั่นว่า6หลังก็สิ ส่งเนี่ยครับ2หลังส่งเทียนึง2หลังไปส่งเทียนึงครับ มันจังสิ นั่นเพราะว่า จังสิได้ คุ้มค่าผู้ไปส่ง <laughs> ไปหลังหนึงก็เสร็จปั๊บก็ไปส่งได้อยู่ดอกครับแต่ว่ามันห่างช่วงนี้ก็ฝนตกแน่ฮะจังนึงผมก็ติดธุระแน่
นกกะหาวข้อนก
อยากไปต่อแล้วมั้ยเนี่ย
อยากไปละ
โอ้แสดงว่าอยากไปต่อนก
พาไปแน่พอพาไปแน่พอ เดี๋ยวใจเย็น ดิ้นเห็นว่าบัดน่ะ อยากไป
นี่ครับ เรียบร้อยแล้วมั้ยพ่อนั่นน่ะ โอ้คือมีแต่งามๆแต่ว่า จักชิ้นหาอันนี้นี่6กับของคุณพ่อเฮ็ดอยู่นั่นกำลังสิเฮ็ดครับ แล้วสิขึ้นไว้6อันก่อนชุดนี้ ความยาวก็ประมาณซ้ำกันเบิดนั่น เอ้ยเลี้ยงแล้วเลี้ยงอีก
ติดแล้วแต่ พอรอดีเด็กหัวมัน หัวมัน
ครับ ก็สิขึ้นไปอีกก็จะเป็น6หลัง รอเลยครับรอเลยของผู้ใดสร้างมาครับได้กันทุกคนแน่นอนครับ ผู้ใดอาจารย์คุณพ่อท่านไหนที่ว่าอยากได้สนใจก็ ติดต่อสอบถามเขามาได้ครับผมก็ ไอดีไลน์กับเบอร์โทรของผมกับอันเดียวกันนี่แหละครับอยู่ใต้คลิปนี้นะครับก็ โทรมาเลยครับสายด่วนโทรมาหรือที่ทักไลน์มาก็ได้ครับ หรือสิเฟซบุ๊กของผมก็สะดวก อยู่ใต้คลิปนี้ละ เปียงกาวเนาะพอเนาะ
อืม
หลอดนึงเนี่ยใส่ได้จักอันเนี่ย2 เอิร์กสันเดียว
หลอดนึง สองหลอดได้ สามหลอดได้สองอันนะ
โอ้3หลอดได้2อัน อันนี้ยังมารวมหยอดอันอื่นน้ำมันเถอะ
บ่
โอ้เปียงกาวแบบยังขนาดนี้ครับแต่ว่ากับว่าเป็นยังเดี๋ยวผม สั่งมาให้คุณพ่อแล้วเพราะว่าเดี๋ยว มันสิประหยัดก็กันคันเฮาสั่งเอาใน Shopee หรือ Lazada
กาวใส่แล้วฝังมุกอีก
ใส่ริมเล็กอะ
แค่เด็ก
สลักเหล็กอะ
สลักอีก
โอ้ใส่สลักเหล็กพร้อมบ่ให้มันหลุด
มันเกาออกได้ก็ว่ามันหลุด
เตี้ย อ๋อมันกาวออกก็บ่มีหลุดมันเนาะ เอานั่นละหยอดไปให้เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นนั่นละ นั่นก็ผสมขี้เลื่อย นี่ครับ การเฮ็ดของคุณพ่อ แล้วก็สิตอกสลักเหล็กลงไปอีกให้มันอยู่ว่าซั่น โอ้กาวห่อนแท้เนาะควันออกถ้วยๆเลย
โอ้บ่แม่นแนวดีเด้แสบตา
เด้ เห็นยากเนาะพ่อเนาะ
สำคัญก็ออกเหล็กนี่
โอ้สิได้แต่ละหลังครับก็ยังว่า
มันออกเหล็กได้ไว้ก็นี่
ครับก็ เบิ่ง นั่งเล่นกับคุณพ่อไปก่อนฝนคือสิบ่ตกค่ำดอกติ โอ้นก
สายฝนเนาะ
บักสายฝนพุ่นน่ะ
อย่างนี้มาฝนนี่ มันจะกินฝน
สมพอมันหาวเบิ่ง กะหลอกเงียแดงใจวายอยู่ครับเบิ่ง เจอยาสูตรมุบมับอ่ะ นี่แหละยาสูตรมุบมับอ่ะเอา คนน่ะ นี่ครับ คุณพ่อก็ใส่ตัวยาของผมนี่แหละ นี่ สายฝนกับหาว พูดนะ บ่หาวยังไงมันก็หลอกเงียแดงใจว่าอยู่ดีป่ะพายาตัวเนี่ย
ก็ดีแล้วมัน ให้นกเขา
เนาะ
คันว่ากินเนี่ยมันหาวมันก็ดี คันว่ากินว่าอยากให้มันหาวก็ เพราะว่าอยากไรก็
<laughs> จนอยากไล่เลยพี่
บ่ให้กิน
พูดนะ เอ้ย ของแท้ครับยาสูตรมุมมัด ไม่ได้สนใจยากะนะครับติดต่อสอบถามเขามาได้คือกันนะครับ มียามีเพนียดมีแบ่งให้คุณพ่อให้อาจารย์ทุกท่านทุกคนแหละครับ มักแนวใดกะ
ครับโคดยา
มักแนวใดหรือว่าจังใดกะ
กินลงไปบ่เกินอาทิตย์นึง
ขึ้นเลย
บอกว่าหลับบ่นอนเลย ขันยามมื้อคืนจนอย่างไร
<laughs> บ่เกินอาทิตย์เลยที
บ่เกินอาทิตย์ แต่ยาถามอยู่
ระวังเลย
อันแก้ไปเด้อ มันเอายาอย่างนี้เนาะโอ้ยแต่ถามมันก็บ่บอก
<laughs>
นี่คือว่ายาคุ้มยาไก่นี่ มันคือ ยา B12 ยานั้นใช้ไก่กินสีมัน ว่าบ่แม่นเด้อล่ะ
บ่แม่น บ่บอกความ
บ่บอก
บ่แม่นแล้วก็บ่บอกความ
บ่บอกบ่แม่นบ่บอก
อย่างเราให้กินแล้วมันคันดูเด้
ให้ไปเด้อให้ไปเครื่องกันในมือนั่นนะ
เออ โอ้ เรามาแบ่งเอาน้ำของอันที่ว่าลูกเอามาให้ถุงนึงมานั่นน่ะ เลยแบ่งเอากับอันพอผู้ละเครื่อง เราเลยเอาไปผสมบัดเนี่ย
มันไปผสม
เออ
แต่มันกินหลายตัวนั้นบ่หลายนะ
เออ
นกบ่ห่านว่าพันปีแล้วมันบ่เห่าบ่ขัน
เออ นี่ครับผู้ทดลองยาว่า อีกหนึ่งเสียงครับ คุณพ่อกิมกวาดีนี่ครับพ่อเฉวียนกวาดี ก็ มันก็เป็นหลังโตคือเก่าแหละครับเดี๋ยวผมจะเว้าแล้วก็จะว่าตัวพี่ตัวน้องตัวคุณพ่ออาจารย์อีกแล้วเนาะ แต่ว่าส่วนมากก็ดีครับก็ส่วนมากก็ได้ผลครับ แต่คือจังคุณพ่อเฉวียนกับคุณพ่อกิมมานะเอาให้กินแล้วมันก็ ถือว่าได้ผลกับ 80% อยู่ ที่สินกที่ได้กินยาตัวนี้แล้วขึ้นเลยเพราะมันเป็นยาบำรุง มันเห็นนี่คือครับแล้วก็บ่มีผลข้างเคียงหยังหรอกครับ ผลข้างเคียงมีก็แต่ว่าแต่บ่อยากไล่ก็พอว่าติ
แต่ว่าขันเมีย ให้แล้วไปให้มันกิน มันจะเมียจะขาทิม
โอ้ เพิ่นขันบ่เซาโสบเซาปากจักเที่ยครับ มีหนังหาหยังเฮ็ดอิหยังเฮ็ดคอนไหนเด้
หาคน
โอ้เอา ครับแล้วก็ นี่ครับนั่งเฮ็ดกับคุณพ่ออยู่ประมาณนี้นะครับฝนก็ตกบ่ได้ออกต่อนกดอกช่วงนี้ ครับผมก็คุณพ่อก็แต่งอกไว้6อันก็เรียบร้อยครับแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วว่าซั่นว่าเอา6อัน6ชุดเท่านี้ก่อน นี่ครับ6หลังก็คุณพ่อเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะก็ ประมาณนี้แหละครับผู้ใดสนใจอยากได้จังใดก็จังติดต่อสอบถามผมเข้ามาครับบ่ว่าจะเป็นเพนียดคอนเบิร์นหรือว่ายานกคึก ยานกเขานี่แหละก็ยาบำรุงนกนี่แหละครับก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาเลยครับเบอร์อยู่ใต้คลิปนี้แหละเอากะคลิปนี้นะครับเนาะผมก็จะขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ามื้อนี้ครับคุณพ่อเฉวียนขอลาไปก่อนนะคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับ